2 3
โอ้ พี่นี่อับดุลนี่เอาอีกแล้ว
2 3 7
แม่งวดนี้7มาแรงจริง2 3 7ค่ะโอ้
โอ้ยโชคดีได้อยู่ทีมกับปอเลยอ่ะ
ออกมาแล้ว ใช่โอ้ย
ทีมกับปอเลยอ่ะโชคดีมาก ทีมเธอจะเสียเปรียบนะเพราะผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย เนาะ
หนูวิ่งนานหนูเหนื่อยมากแต่หนูไม่ตื่นเต้นเท่ามันหนูได้ยืนอยู่ใกล้ปอ หนูตื่นเต้นมากค่ะ
นี่ก็โชคดีมากเลยนะก็ปอ AF7 ก็พอดีเลยปอ
โอ้เราเกิดมาเพื่อกันและกันมีอะไรจะพูดกับปอบ้าง โอเค โอเค
นี่คนนี้เชียร์แฟนคลับบอสนิว
บอสนิวอยู่ทางนี้ฮะ
บอสนิว นี่ปออันนี้
ปอปอ
พระแพรพระแพร
อันนี้ของน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
อ่ะโอเคค่ะคัดก่อนค่ะ
เขา โทษนะคุณท็อป เขาจะต่อยเราป่ะ
คัดค่ะ
เขา
โอเค
ผูกขาเลยค่ะเอ้ยไม่ผูก
คัดค่ะแล้วก็เริ่มด้วยบอกกติกา
หิวน้ำจังอ่ะหิวน้ำอ่ะ
กินน้ำก่อน
ใครไปกวดน้ำให้เขาหน่อยสิลูก
แล้ว
หิวน้ำ
ต้องท่องเลยนะไม่ท่องไม่ถึง
ไม่เหม็น
โอเล่ mark กระดาษที่พื้นด้วยเดี๋ยวมันเลื่อน มันลื่น mark ก็ mark ไปก่อนไงตอนนี้เดี๋ยวมันลื่นไง
ไม่เป็นไรพี่จีเขายืนแปรขบวนเลยเพราะว่ามันไม่ได้วิ่งล้อมๆไม่ได้เป็นแบบเก้าอี้ดนตรี
อันตราย งั้นเดี๋ยวยืนตามสีแล้วพิธีกรบอกกติกานะแล้วก็เริ่มเลย เกมนี้ไม่มีเพลงนะคะเชียร์กันเอง
ถอดรองเท้านะลูก
โอเล่เอานกหวีดมาสิ นกหวีด
เธอกล้าเป่าเหรอ
เอาแกเป่า สี่คนคิดท่าแล้วก็ให้เริ่ม
ทั้งสี่ทีมคิดนะลูกว่าจะทำยังไงให้อยู่ในกระดาษแผ่นนี้ได้เมื่อพับไปเรื่อยๆ
เก็บรองเท้าไว้ขายของถม เก็บ นี่ ตายแล้วนึกว่าอยู่ตลาดท่าแพไอ้ท่าเพเหม็นกลิ่นรองเท้ามากเลยอะนึกว่ากลิ่นปลาหมึก โอ้แดนโอ้แดนว่ะเฮ้ย hyper นะเด็ก AF เนี่ย hyper หรือเป็นโรคเป็นพยาธิชัยตลอด
พร้อมไหม
อ้าวคิดกระบวนท่ากันไว้นะฮะ
อันนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วนะคะ
พร้อมไหมคะ
เกมสุดท้ายแล้ว
พร้อมไหม
แข็งไม่ถอดน้ำเหรอลูก อ๋อเขากลัวเท้าเหม็น แล้วพี่ก็เหม็นเขาว่า ไม่เหม็นหรอกไงก็หอม
ใครจะเป็นคนบอกกติกาคะ ท็อปหรือกล้อง
กล้องก็ได้กล้องบอกให้
เออ เออให้อีเมายา
เริ่มที่กล้องนะคะ
อีเมายาบอก
พร้อมนะเทปมา
จริงเพิ่งกินเอสเฟตมาไม่สบาย
เทป5 4 3 2
และสำหรับกิจกาเอาใหม่เอาใหม่
ต่อเลย5 4 3 2
และสำหรับ
อะไรเนี่ยเมายา